สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าจากฝั่งอังกฤษจ้ะ วันนี้แดดดีแต่หนาวนะทุกคนนะ เห็นจอยใส่กางเกงขาสั้นนี่ก็คือว่าจอยเป็นคนขี้ร้อนเพื่อนๆ แต่อากาศมันเย็นอยู่ จอยจะตัดมะเขือจ้ะนะ ตัดมะเขือลูกที่ว่าเขาโตอะ เพราะว่าอากาศมันเย็นๆ อย่างเงี้ย เดี๋ยวมะเขือมันจะเน่าทุกคนนะ เพราะน้ำค้างมันลงด้วย จอยก็เลยจะตัดมะเขือจ้ะวันนี้ ต้องตัดก่อนนะเพื่อนๆ นะ ตัดแบบเอาไปแกงอะจ้ะ อันเล็กๆ นี่ก็รอให้เขาโต ได้เยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ พอได้กินนะคะ พอได้กิน อากาศมันเย็นนะ เดี๋ยว กี่ลูกเนี่ย ห้าลูกละ ไอ้ลูกเล็กๆ ไม่ตัดไปค่ะ ไว้ให้เขาโตสักหน่อย ลูกนี้ ได้หกลูกทุกคน อันนี้มันยังไม่โตไง รอให้เขาโตกว่านี้สักหน่อยจ้ะทุกคนจ๋า แล้วก็เอาพริก เอาไอ้ผักบางส่วนเข้าบ้านเนาะ พวกพริกกับไอ้มะกรูดอะจ้ะ แต่อันนี้ไม่เอาเข้านะคะ เดี๋ยวเข้าไปมันก็ตายเพื่อนๆ นี่ แล้วให้ดูได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เอาไปแกงเขียวหวานได้เลยนะเพื่อนๆ นะ เราก็ใส่ผักอย่างอื่นนะ ที่อังกฤษนี่ส่วนใหญ่เขาแกงเขียวหวานเขาจะใส่ผักอย่างอื่นด้วยเพื่อนๆ อาจจะมีหน่อไม้ แครอท หรืออะไรที่เราชอบอะเพื่อนๆ เหมือนพวกพริกหวานน่ะนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าฝรั่งเขากินนะ ส่วนใหญ่เขาจะกินแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ มีผักเยอะๆ นะคะ ทุกคน นี่ นี่ทุกคน ก็ประมาณนี้ กรอบๆ เลยนะคะ ปีหน้าค่อยว่ากัน ถ้าจอยจะปลูก จอยจะปลูกเยอะๆ บางท่านถามว่านิดหน่อยแค่นี้ไปทำไม โอ้ย ทำได้หลายเมนู สำหรับจอยอะ ผัดแกงกินกับน้ำพงน้ำพริกได้หมดจ้ะนะ ไปซื้อเขานี่ก็ตั้งหลายบาทนะเพื่อนๆ นะ เนี่ยจะบอกไว้ก่อน 4 ปอนด์ 4 ปอนด์ก็ 100 กว่าบาทนะเพื่อนๆ ถ้าไปซื้อเขาอะ เออ ปลูกกินเองอะ ปลอดสารพิษดีจ้ะนะ เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงไงทุกคน แล้ววันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะ จอยไปดูตามกลุ่มผู้หญิงไทยในอังกฤษอะจ้ะ เขาจะอัปเดตข่าวสารแบบ โอ้ ทุกวันทุกคนนะ อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการเมือง เกี่ยวกับเกิดอะไรเกิดขึ้นในอังกฤษอะนะ เกี่ยวกับเรื่องวีซ่งทุกอย่างอะ พูดง่ายๆ ทุกอย่าง วีซ่งวีซ่าทุกอย่างนะ จอยก็เห็นเขาโพสต์เมื่อเช้านี่จอยก็อุ้ยตกใจอยู่เหมือนกันเนาะเขาบอกให้ผู้หญิงไทยอะนะ ระวังตัวกันหน่อย เพราะว่ามันเกิดขึ้นที่เมืองดองคาสเตอร์ มันก็ไม่ไกลจากที่นี่เพื่อนๆดองคาสเตอร์กับลีดกับยอร์กก็ไม่ไกลกันมากนะ มีคนไทยอะโดนทำร้ายโดนทำร้ายหมายถึง มีกลุ่มของคนที่นี่แหละ คนประเทศนี้แหละเขาแบบ เขาเหยียดสีอะเพื่อนๆเขาแล้วเขาอยากจะ ให้ พวกเอเชียกลับ เขาเรียกอะไรกลับถิ่นฐานตัวเองไปซะกลับประเทศตัวเองไปซะ ผู้หญิงคนนี้เขาโดนทำร้ายนะคะ โดนทำร้าย แล้วทีนี้ก็มีหลายคนอยู่ฟิลิปปินส์ก็โดนนะฟิลิปปินส์กับไทยเนี่ยเห็นเขาบอกว่าโดนกันเยอะ แต่ทางแถบจอยอยู่นี่ก็คือยังไงทุกคน เขาก็เลยบอกว่าแนะนำอย่าไปตรงไหนที่เปลี่ยวหรือดึกดึกดื่นดื่นๆแล้วก็อย่าไปอยู่ใกล้ ทางชาลารถไฟอ่ะอย่าไปยืนใกล้ให้มันยืนออกไกลๆเพราะบางทีคนไม่ชอบมามันผลักเราตกลงทางรถไฟได้อะทุกคนนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็อย่างที่เห็นข่าวนั่นแหละว่าที่อังกฤษเขามีการประท้วง เพราะว่าคนอพยพเข้าเมืองเยอะเพื่อนๆนะมาแย่งสวัสดิการมาแย่ง ไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่เขาแล้วก็ต้องคนของประเทศเขาก็ต้องจ่ายภาษีเยอะ ทีนี้เขาก็เลยแบบพานแบบว่าไม่ชอบคนต่างชาติอะนะที่เขาพยายามบอกเราอะทุกคนแป๊บนึง ไอ้แสงตะวันมันเริ่มขึ้นมันก็เริ่มส่องหน้า มันขึ้นไวๆนะเพื่อนๆเมื่อกี้นี่จอยยังแบบนั่งยังไม่นั่นเลยเนาะอันนี้พอขึ้นมานี่โอ้โหแบบเอาซะ แสบตาเลย นั่นแหละ คือคนเข้าเมืองมันเยอะทุกคนนะคนอพยพเข้าเมืองเนี่ย วันหนึ่งไม่รู้กี่พันคนนะ มาทางเรือมาทางช่องแคบแล้วไม่มีนายหน้านะเพื่อนๆมีนายหน้าที่จัดหา คนที่จะหนีเข้าเมืองอะ่ะ เออ มันจะมีอย่างนี้ มันก็เหมือนกระบวนการนั่นแหละทุกคนนะ ประเทศไหนก็โดนนะ แถบยุโรปนี่โดนหลายหลายหลาย เกือบทุกประเทศแหละ เออ มันแบบว่า มันหนีเข้ามาแบบผิดกฎหมาย แต่ว่ามันก็ได้สวัสดิการ ทุกอย่างอะ่ะเพื่อนๆนะ การกินอยู่ บ้าน นะ คือมันได้ฟรีทุกอย่าง ไม่ต้องทำงานคือได้ฟรีกินฟรีอยู่ฟรีอย่างเงี้ย แต่พอคนที่มาแบบถูกกฎหมายเพื่อนๆนะต้องเสียภาษีเยอะแม้กระทั่งคนที่อาศัยอยู่ที่นี่เหมือนพวกจอยอย่างเงี้ยพวกจอยก็อาศัยเขาอยู่ถึงจะเป็นคนประเทศเขาแล้วได้พาสปอร์ตได้สัญชาติแล้วแต่จอยก็เหมือนคนมาอาศัยแหละเราไม่ได้เกิดที่นี่นะทุกคนเราก็เสียภาษี แล้วก็คนประเทศเขาก็ทำงานงกๆโดนภาษีของก็แพงแล้วทุกอย่างแพงหมด เพื่อจะเอาเงินเสียภาษีอะ ไป support คนกลุ่มนี้ทุกคน จากคนที่ว่าจะเกษียณอายุเร็วๆ ก็ต้องเลื่อนอายุให้อยู่นานขึ้นกว่าจะได้เกษียณอายุอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบว่าคนที่เนี่ยคนของที่เนี่ยเขามีความกดดันอย่าว่าแต่คนของที่นี่เลย เรามาอาศัยอยู่ที่นี่นานๆน่ะ เราเสียภาษีไปเนาะเราก็หวังว่าอายุประมาณเท่านู้นเท่านี้เราจะ เขาเรียกอะไรเพื่อนๆเกษียณอายุเนาะ แต่ทีเนี้ยมีคนแบบพวกอย่างเงี้ยอพยพมาแบบผิดกฎหมายมาเยอะเนาะ มาแย่งสวัสดิการ มาแย่งทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้พวกเราแบบว่าเกษียณแบบว่าจากอายุแค่ผู้หญิงอะอายุประมาณ เมื่อก่อนเนี่ยประมาณ 67 ตอนนี้จะ 68 แล้วอะเพื่อนๆ แล้วมันก็ขึ้นทุกปี ถ้ายิ่งคนอพยพแบบมันทยอยทะลักเข้ามาเรื่อยๆ มันก็จะยิ่งอยู่ยากขึ้นไง ของก็แพง อาหารการกินนี่ขึ้นทุกวันเพื่อนๆนะ ขึ้นทุกวัน นม พวกขนมปัง พวกข้าว พวกไอ้นู่นนี่ขึ้นทุกวัน ทำงานงกๆ ไม่เหลือเก็บไม่เหลือใช้เงี้ย จะโดนหักภาษีก็อันนั้นก็จะเอา ค่าเช่าบ้านก็จะแพง ค่านู่นค่านั้น โอ้ มันแพงทุกอย่าง จนทำให้ฝรั่งที่นี่หรือคนอยู่ที่เนี่ยเขาแบบเกิดอาการแบบ มีความกดดันจากรัฐบาลเยอะอะทุกคนนะ นั่นแหละ แล้วก็มีแต่ข่าวแบบผู้อพยพมาแบบพยายามขึ้นเรือขึ้นแพเข้ามากันอย่างเงี้ยนะ มันมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นที่อังกฤษทุกคน แต่บางข่าวเขาก็ไม่ได้เปิด เขาก็ไม่ได้นำเสนอหมดหรอก เอาง่ายๆ ข่าวที่เนี่ยบางสิ่งบางอย่างเขาไม่ได้นำเสนอมาให้ประชาชนเขาตื่นตระหนกนะทุกคนนะ นอกจากคนทำงานหรือติดตามจริงๆ เขาถึงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย แต่ว่าจะไม่มีข่าวอะไร หมาบาดเจ็บ คนอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่มีอะไรที่แบบว่ายิบย่อยออกมาเล่าให้ฟัง นอกจากว่าข่าวดังๆ สำคัญจริงๆอะ เขาถึงเอามาลงทุกคนนะ เขาไม่ค่อยเอาข่าวผัวเมียเลิกกัน เขาก็ไม่ค่อยมาวุ่นวายหรอก นอกจากคนใหญ่ๆ โตๆ คนมีชื่อเสียงระดับโลกจริงๆอะ เขาถึงจะเอามาลงที่เนี่ยนะ ผัวเมียตีกันหยุมหัวกันเขาไม่มานั่นหรอก แต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่าเขาให้ระมัดระวังอะ คืออันนี้คือเป็นกลุ่มของคนไทยในอังกฤษไง บายแอน แล้วทีเนี้ย มันก็เลยทำให้แบบว่าเขาระวังตัวกันนะเพื่อนๆนะ ระวังตัวกัน แอนเขาเอาขยะทิ้งทุกคน ขยะมันลึกมันก็เลยเสียงดังหน่อย นั่นแหละ เขาก็ให้ ก็ยังดีมีเพจนี้เพื่อนๆก่อตั้งขึ้นมา แล้วมีอะไรก็นำเสนอข่าวให้คนไทยด้วยกันนะ ระวังตัวอย่างเงี้ย อะไรเกิดขึ้นเหมือนคนจะมาใหม่หรือยังไง ภาษี เอ้ย เขาเรียกนะ วีซ่าอะไรอย่างเงี้ย กฎหมายอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเขาก็จะมาแบบอัปเดตให้คนไทยอะที่อาศัยอยู่อังกฤษฟังไงนะ นั่นแหละ อยู่ยากทุกคน เขาถึงบอกว่ามันจะมีเมืองบางเมืองที่เขา ไอเนี่ยเขาไม่ชอบคนประเทศอื่นเข้ามาวุ่นวายมาอยู่อะ มีอยู่นะ มันก็ โอ้ย มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่นานแล้ว มันไม่ได้มาเพิ่งมาเป็นนะทุกคน ไอ้เรื่องเกี่ยวอย่างเงี้ยมันเป็นมานาน แต่แค่ว่าเราอะโชคดีที่เรายังไม่โดน เข้าใจปะ ถ้าเราโดนนี่ก็จะบอกได้ อันนี้เรายังไม่โดนเราก็พูดได้ว่ามันปลอดภัยอะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอะ <laughs> มีทุกที่นะ มีทุกเมือง แต่แค่ว่าเรายังไม่โดนไง นั่นแหละ ก็นะ ใครอยู่อังกฤษก็ระวังตัวนะเพื่อนๆ นะ ไปเที่ยวกลางคงกลางคืนตามผับตามบาร์ก็ระวังนะ ก็ระวัง จะไปแบบกลางวัน ว่าไง เปลี่ยวๆ อย่าไป กลางค่ำกลางคืนน่ะ กลางวันก็มีเพื่อนไปก็ดี ถ้าเปลี่ยวๆ อะ แต่ส่วนใหญ่จอยก็ไม่ได้ไปที่เปลี่ยวที่ไหนหรอก ในเมืองจอยเนี่ยโอเคอยู่ทุกคน แต่ว่าถ้าไปที่เปลี่ยวๆ เมืองอื่นจอยก็ไม่ไอ้นั่นนะเพื่อนๆ ก็ไม่แบบไม่กล้าไปเหมือนกันแหละนะ อันไหนที่เราไม่เคย ไม่ชินอะ มันมีทุกเมืองนะ แล้วก็บางท่านถามว่าที่ลอนดอนอะขโมยเยอะจ้ะ ใช่จ้ะ ขโมยเยอะ ก็พวกอพยพมาอยู่นี่แหละนะ ตามจับเขาไม่ได้ วิ่งราวมือถือนี่แทบทุกวันนะ ตำรวจเขาก็ไม่ทำไมนะ เขาไม่ตาม เพราะมันเป็นเรื่องปกติแล้วอะ วิ่งตามก็คือ วิ่งตามมันไม่ทันนะเพื่อนๆ มันเป็นแก๊งอะ ก็เหมือนอยู่ปารีสนั่นแหละนะ หลายๆ ประเทศมันก็คงจะมีแบบอย่างเงี้ย ไอ้เมืองไหนใหญ่ๆ อะ ที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆ ไปเดินถ่ายเซลฟงเซลฟี่ โดยที่แบบไม่ระมัดระวังนี่ก็โดนนะคะ แล้วมันจ้องแต่ไอ้คนที่ว่าพายบอกแบบแต่งตัวดีๆ มีถือกระเป๋าแบรนด์นงแบรนด์เนมนี่ก็มันจ้องเลยนะเพื่อนๆ เอาจริงๆ นั่นแหละ ไปไหนเราก็ต้องดูแลตัวเรา เราไม่มีใครมาดูแลเราได้หรอก จะไปหวังพึ่งตำรวจอะ พึ่งยาก เอาจริงๆ พึ่งยาก เพราะอย่างนั้นไปลอนดอนนี่ คุณต้องติดตามข่าว เขาจะบอกให้คุณอะระมัดระวัง พยายามดูไอ้สิ่งของอันมีค่าของคุณนะ ให้ดี เขาจะบอกอย่างเงี้ย เขาไม่มาวิ่งตามคนร้ายให้คุณหรอก เอาจริงๆ เห็นหลายคนไปโดนแบบล้วงกระเป๋า โดนไอ้เนี่ย วิ่งราวมือถือนี่ประจำ เพราะว่านักท่องเที่ยวมาเขาก็เหมือนจอยไป จอยก็อยากจะถ่ายลงถ่ายรูปเซลฟงเซลฟี่นะ ไม่ได้ระมัดระวังตัวกันอย่างเงี้ย ก็วิ่งแล้วเพื่อนๆ ส่วนใหญ่มันจะมา มันจะขี่ไอ้สกูตเตอร์นะ อิเล็กทริกไฟฟ้า สกูตเตอร์กับจักรยานอะนะคะ มันจะเป็นอย่างนั้น ไอ้ของมีค่าของเราอย่าไปใส่ล่อตามัน อย่าไปใส่เลย ทำตัวเหมือนกับไม่มีอะไรอะดีที่สุด อย่าไปใส่นะคะทุกคน อันนี้ก็มาเล่าเรื่องราวที่อังกฤษให้ฟังเนาะ ใครที่อยู่อังกฤษนะ จอยก็บอกไว้ก่อนเด้อ ระวังระวังหน่อย บางคนก็อาจจะไม่ได้ติดตามเพจนี้เนาะ เพจเนี้ยจอยดูทุกวันนะ สมาคมคนไทยในอังกฤษเนี่ยนะ นั่นแหละจ้ะ ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย